ก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับไอคลิปนี้ก็ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นแน่นอน <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะต้องเลิกทำจริงๆ ก็ตัดสินใจขายของก่อน แต่ว่าอาจจะไม่ได้เลิกหมดเลยนะก็อาจจะมีแบบ ว่าเพาะส่งประกวดนะครับ ก็ ไงก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับ ที่ติดตามกันมาตลอดนะ ก็เหตุผลที่เลิกก็มีหลายปัจจัยนะครับลายแดง หนึ่งลายแดงผมขึ้นมั่งไม่ขึ้นมั่งแต่ปลาแบบเพาะลงเพาะ10-20คู่นะครับ ก็ ขึ้นตอนเพาะ แล้วก็หลังจากที่ว่าผม ยังไงอะ หลังจากที่ผมแบบ ได้เดือนหนึ่งก็ไม่ขึ้นละไม่ขึ้นสี่ห้าอาทิตย์ก็ลูกปลาก็ร่วงแล้วไม่รู้ซื้อถามว่าซื้อไหวไหมไหวนะครับ แล้วออเดอร์ก็มีมาเรื่อยๆก็ ถามว่า โอ้ ตัดสินใจเลิกดีฝ่าเพราะว่ามันตายเยอะฝ่าที่ว่าเรานั่นจะสงสารเขานะ แล้วก็โอกาสเสียปลาเยอะนะครับ ก็ออเดอร์ก็ยังมีมาเรื่อยๆ ก็อีกอย่างก็ ขอบคุณทุกคนนะครับ <laughs> ที่ติดตามนะ ก็ช่องนี้อาจจะเป็นแบบเกี่ยวพวกต้นไม้นะ คลิปนี้ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะ ผมก็ไม่ ใจผมเองผมก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับ มันท้อนะ แต่ว่ามันก็สู้แหละ แต่ว่าผมได้งานอีกอย่างมันที่ว่ามันดีฝ่าไง มีเวลาพัก มีเวลาเที่ยวก็โอเค ก็กลับไปทำอีกอย่างหนึ่ง นี่ก็เริ่มนับขวดมีคนสั่งนะ คลิปต่อไปอาจจะถ่ายเป็นคลิปแนวแบบแนวกินแล้วก็แนวปลูกต้นไม้นะครับ เนี่ยก็บ้านผมมีต้นไม้ก็อาจจะถ่ายแบบบริเวณบ้านหรือว่าพาไปเที่ยวแบบทำคลิปตลกอะไรประมาณนี้นะก็ ติดตามกันอยู่ได้เลย <laughs> นี่ก็อาจจะเป็นปลูกนี่ต้นนี้ ลงทะเบียนกันยังเอ่ย เนี่ย ก็อาจจะปลูกเจ้านี้นะฮะ ก็ประมาณว่า นี่ก็ที่ว่าเหตุผลที่ไม่ได้ลงคลิปบ่อยๆนะ ก็ผมก็ <laughs> พูดหมดแล้ว ขอบคุณนะที่ติดตามที่คอยสนับสนุนกันมานะครับ ประมาณนี้เลย เหตุผลนะ เดี๋ยวเพื่อนๆหาว่าอยู่ดี เอ้าทำไมไม่ลงคลิปเลยก็ เลิกครับ ตัดสินใจเลิก แต่ว่าอาจจะ ผมฝากสายไปที่น้องนะ น้องแถวบ้านเนี่ยเขาทำต่อผม ผมก็ให้สายไปเยอะเหมือนกัน ก็อาจจะไปเอามาฟอร์มประกวดนะ อาจจะฟอร์ม แบบมีงานปุ๊บก็ไปเอามาฟอร์มประกวดเสร็จก็เอาไปคืนนะ ประมาณนั้นนะครับ ก็ เลิกขาดถามว่าเลิกได้ไหมเลิกไม่ได้นะ เนี่ย อาจจะทำเป็นห้องอะไรสักอย่างนะครับ นี่ ตอนนี้ตลาดเห็นเพื่อนๆท้อเยอะตลาดเนี่ย ใครคือผู้แข็งแกร่งคือผู้อยู่รอดนะครับ เศรษฐกิจโลกไม่ค่อยดีนะตอนนี้นะ โอเคงั้นผมขี้เกียจพูดมากนะจบคลิปเป็นเท่านี้นะครับขอบคุณครับที่ติดตามกันมาตลอดนะ ยังไงก็ฝากติดตามตลอดนะ ติดตามผมต่อไปนะติดตามต่อไปนะอาจจะติดตามชีวิตผมละ เพราะผมอาจจะลงคลิปเกี่ยวกับพวก ใช้ชีวิตประจำวันอะไรพวกนี้นะครับ บาย